สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโฟกัสเอาจริงฟ้องหมิ่นเกรียนคีย์บอร์ดเรียกหนึ่งล้านสุดทนทำผิดซ้ำอีกสามสิบสองคนระทึกเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่เก้าสิงหาคมที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนางสาวโฟกัส จีระกุลพร้อมทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความนำเอกสารหลักฐานมายื่นฟ้องนายสำราญซึ่งเป็นบุคคลที่แสดงข้อความและความคิดเห็นเข้าข่ายหมิ่นประมาทและดูหมิ่นในโซเชียลมีเดียนายสิทธากล่าวว่าวันนี้เป็นการเดินทางมายื่นฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่มีพฤติกรรมโพสต์ข้อความในกลุ่มข่าวกลุ่มหนึ่งใน เฟซบุ๊ก และทำให้มีบุคคลอื่นเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในเชิงลบร่วมด้วยสำหรับวันนี้เบื้องต้นจะดำเนินการฟ้องหนึ่งรายคือนายสำราญเพราะมีพฤติกรรมกระทำผิดซ้ำและชัดเจนมากที่สุดซึ่งรายนี้จะมีการเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาททั้งนี้มีรายชื่อที่รวบรวมได้มาอีกสามสิบสองคนที่อยู่ในระหว่างพิจารณาดำเนินการฟ้องทางอาญาส่วนหนึ่งมีการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลแล้วและเข้าข่ายดูหมิ่นร่วมด้วยซึ่งต่อไปทางทนายจะยื่นข้อมูลให้โฟกัสพิจารณาค่าเสียหายว่าจะทำอย่างไรกับรายอื่นๆอย่างไรก็ตามการกระทำผิดของบุคคลรายนี้ที่ยื่นฟ้องมีการพบว่าโพสต์ข้อความที่สื่อถึงโฟกัสไม่ดีจำนวนสองครั้งมีการแคปรูปภาพและนำไปประกอบข้อความทำให้เกิดความเสียหายตามกระบวนการแล้วศาลจะต้องมีการออกหมายเรียกให้มาพบก่อนหลังจากนั้นจะต้องพูดคุยกันและหาแนวทางที่จะเยียวยาด้านโฟกัสกล่าวว่าปล่อยเหตุการณ์ลักษณะนี้ให้เกิดขึ้นมานานแล้วจะยกให้เคสนี้เป็นตัวอย่างที่จะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นที่ผ่านมาเวลาที่ตนได้แสดงความคิดเห็นก็ถือว่าวิจารณ์ในฐานะประชาชนคนหนึ่งการที่จะนำคำพูดของตนไปวิจารณ์ก็ขอให้คิดก่อนพูดไม่อย่างนั้นก็จะเสียเวลาและเสียเงินหลังจากนี้ยืนยันว่าจะขอเจอหน้าผู้ที่ฟ้องก่อนและค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ